สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เรายังจะอยู่ในหน่วยสร้างฝันนักคิดนะคะเด็กๆ แต่ว่าในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปร่างรูปทรงก็จะมี รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่า รูปต่างๆที่คุณครูกล่าวมาจะมี ลักษณะเป็นอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ รูปแรกคือรูปอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ รูปวงกลมนั่นเองค่ะ รูปวงกลมภาษาอังกฤษพูดว่า
Circle. Circle.
รูปวงกลมนะคะเป็นรูปเรขาคณิตที่มีเส้นโค้งรอบวง จะไม่มีด้านและไม่มีมุมนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งของรอบตัวเราที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อะไรคะเด็กๆเก่งมากๆค่ะ ลูกบอลนั่นเอง ต่อไปเงินเหรียญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเหรียญสิบ เหรียญบาท เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาทนะคะ ต่อไป ยางรถ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ หรือว่ารถจักรยาน รถจักรยานยนต์ ก็จะเป็นรูปทรงกลมนะคะเด็กๆ ทีนี้รูปต่อไปคือรูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง รูปสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษพูดว่า
Triangle.
อีกรอบนะคะ
Triangle.
ทีนี้รูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่มีด้านทั้งสามด้านนะคะ เด็กๆลองนับดูสิคะ และมีมุมทั้งหมดสามมุมนะคะ นี่เรามาดูว่าสิ่งของรอบตัวเราที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมีอะไรบ้างนะคะ เช่น พิซซ่า ไหนใครเคยรับประทานพิซซ่าบ้างคะ โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยมากๆใช่ไหมคะ ต่อไป ก็คือ หลังคาบ้านนะคะ ถ้าเรามองดีๆนะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไป ไอศกรีมแตงโมนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ เคยทานใช่ไหม ก็จะมีรสชาติที่ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ต่อไปนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะ จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะะทีนี้เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนนะคะะในในรูปนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษ พูดว่า
Square. Square.
ทีนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็เป็นรูปเรขาคณิตที่มีด้านทั้งสี่ด้านแล้วก็จะมีมุมทั้งสี่มุมที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะทุกๆด้านเลยทุกๆมุมเลยนะคะเด็กๆลองสังเกตแล้วลองนับดูสิคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งของรอบๆตัวเรานะคะที่มีลักษณะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะเด็กๆเช่น ลูกเต๋า เก้าอี้ แล้วก็แผ่นกระเบื้องนะคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตดูค่ะว่ามันเป็น เหมือนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม เหมือนใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูรูปสี่เหลี่ยมประเภทที่สองนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษพูดว่า
Rectangle.
อีกรอบนะคะ
Rectangle.
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็เป็นรูปเรขาคณิตที่มีด้านทั้งสี่ด้านแล้วก็มีมุมสี่มุมแต่ว่านะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะจะมีด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะจะมีขนาดยาวที่เท่าๆกันนะคะจะต่างจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อกี้นะคะที่มีด้าน ทั้งสี่ด้านเท่าๆกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งของรอบตัวเรานะคะ ว่า มีสิ่งไหนบ้างที่มีรูปหน้าตาคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเด็กๆเช่น รูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะประตูบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตประตูบ้านเด็กๆสิคะว่ามันเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนที่คุณครูบอกไหม เห็นไหมคะเหมือนใช่ไหม ดูรูปต่อไปเลยค่ะ โต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือตู้เย็นค่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าตู้เย็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่คุณครูบอกไหมคะ เห็นไหมเหมือนใช่ไหม ทีนี้นะคะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเด็กๆนะคะว่า มีรูปร่างรูปทรงเหมือนรูป สี่เหลี่ยมรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยม ยังไงบ้างนะคะทีนี้คุณครูนะคะจะให้เด็กๆลองไปสังเกตนะคะสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านเด็กๆนะคะว่า มีสิ่งไหนมีรูปร่างลักษณะเหมือนสิ่งไหนบ้างนะคะ แล้วรบกวนให้ผู้ปกครองนะคะช่วยอัดคลิปวิดีโอนะคะ มาส่งคุณครูด้วยนะคะในขณะที่เด็กๆบอกนะคะว่าที่บ้านมีรูป มีสิ่งของ สิ่งไหนที่มีลักษณะคล้ายวงกลม คล้ายสามเหลี่ยม คล้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะคุณครูจะ รอฟังนะคะเด็กๆ ส่วนในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย